พันสามแปดสิบ
กี่เกียร์นะ
สี่เกียนสี่สิบสี่สิบ
น้ำหนักไม่ดี
อืมสี่สิบกับถังอะไรเนี่ย
อ่า โอ้โหสี่เกียร์สี่สิบกว่าถัง
อะไร
ได้เท่าราคาอะไร
เจ็ดพันสามแปดสิบ
เจ็ดพันสี่ เอาเรื่อง อ่ะนี่เสร็จรู้ราคาแล้วเด้อ
จ้าบอก สี่เก้าแล้วนะ
ถ้าบอกสี่เก้าแล้วไง
มัน
ก็นี่ครับที่แรกว่าจะไม่ตัดเลย เอาสวยงาม ตัดมาตัดลงมือ เดี๋ยวตัดก่อน เรียบร้อย ก็โอเคครับก่อนหนึ่งก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนก่อนเลยเนี่ยอันนี้เราทำเสร็จหมดแล้วแยงไปแล้วก็อันนี้ผม ทำ กระจังข้อวะครับ ทำแบบของจ่าบอมถอดมาดูแบบนะฮะเดี๋ยวเราเอานี้ไปเกี่ยวข้าวโอก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวพ่อเขา ก็อันนี้ส่วน ผมว่าจะไม่เจาะนะรูอะ เจาะไม่ค่อยทน ไม่แน่อาจจะหาซื้อสติ๊กเกอร์อะไรมาแปะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทางในเดี๋ยวดามเดี๋ยวไล่เชื่อมใหม่ไม่ทำอะไร เนี่ยครับข้อเสียก็คือ มันชอบแตกชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเลสบางอันนี้ก็เป็นเลสบางเศษเลสเหลือ จากที่นั่นคอที่ว่าผมเปลี่ยนแผ่นคอใหม่นะ แล้วก็เนี่ยพอตัดแม่เนี่ยโดนต้นมงต้นไม้มั่งอะไรมั่งมันไม่ทนไงแต่ถ้าเรียบไปเลยมันจะทนกว่า มันก็ได้สวยอะแหละก็ยอมรับแต่ถ้าเราใช้งานผมว่ามันไม่ทนนะ ก็แผ่นเรียบไปเลยก็แค่กันต้นไม้อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวกันก่อน ครับเตรียมรถกันละ โอเคครับเราเดินทางถึงแปลงนาแล้วหนึ่งข้าวอะไรไม่รู้เบอร์ยี่สิบสองยิบเตอะอะไรยิบแสะอะไรนะฮะ หลายเบอร์ซะเหลือเกิน ไม่ดีนะข้าวดูฟูฟ้านะครับนี่ ใบเยอะใบใหญ่ครับรวงอยู่ใต้ใบ โอ้ข้าวอะไรวะเนี่ย อะไรวะเบอร์ยี่สิบสอง ฮะ ตระกูลหอมพวงเบอร์ยี่สิบสองมีเหรอวะ โอ้แต่ดูฟูฟ้าครับเนี่ย เนี่ยครับดูแน่นดูอะไรนะข้าวอย่างเงี้ยอยากก็จะล้มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้าวแบบเนี้ยถ้าล้มแล้วยังไงก็เน่าครับเนี่ย มันทับชั้นอะ ดูเด็แจบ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 เหมือนพวกเจ็ดเก้า ดูจะได้สักกี่เกียนเฮ้ยโอกี่ไร่มาหมดเนี่ย
หกไร่มั้ง
เนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันไปที่ไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ หกเจ็ดเลยมั้ง เดี๋ยวลุย โอ้มีน้ำทั้งพื้นเลย ยังแฉะอยู่เลยครับขนาดออกมาจนบ่ายแล้วเลยฮะ ก็รถก็ทำวันละพักวันละกู้ครับมีงานก็ออกมาเกี่ยวข้าวครับเอาเงินก่อน ต้นเขียวครับแต่รวงแห้งรวงเหลืองครับ นี่ หนามืดเลยครับระดับตูดสถาน เปียกด้วยดิ ก็ไปครับเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะของรวงนะครับผมตึ๊บตึ๊บ เอ้ยอุ้ยลื่น นี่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  เม็ดเขาก็เอ่ม ดกยัดงอน เอาง่ายๆคือลักษณะเม็ดคล้ายๆ เอ็ม จี อ่ะ เนี่ย เห็นไหมนะครับ นะครับงอนงอนบิดบิด เม็ดงอนงอน เขาจะชอบเป็น ลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย เนี่ยครับ ก็เม็ดก็ยัดแหละ แต่เม็ดจะงอนๆหน่อยไป เดี๋ยวไปดูแต่ครั้งก่อนไปเกี่ยวไปเขาได้ไม่ค่อยดีนะแปลงใหญ่อะแปลงสิบสองไร่อะนะแต่ผมไม่ได้ไปแต่ดูข้าวก็ไหลดีอยู่นะ เนี่ย มีแต่ใบ เออเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวล้มก็คือแบบ นาลุ่มก็แนะนำอย่าไปทำเลย ดูดิถ้าล้มก็คือไม่มีคำว่ากระดกครับเลื้อยเรียบเป็นเตารีดหน้าไปเลย ก็แต่นาก็น่าจะประมาณหกไร่ครับเพราะว่าเนี่ยยาวตรงหน้ารถเกี่ยวไปอะตึ๊กแล้วก็ไปหาต้นนู้นต้นอะไรนะต้นยางปุ๊บแล้วเป็นมุมนู้นแล้วหักมาเป็นด้ามปืนจึ๊บแล้วก็ไปเนี่ยเตียวแหลมนิดเดียวหน่อยเดียวน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกไร่แล้ว ต้นปอน ฮะ โอ้ตรงร่องน้ำพอดีเลยอะแท็กอะ เป็นข้าวใบเยอะครับ ข้าวต้นอ่อนเนี่ยแล้วโอ้เนาะ ต้นอ่อนต้นนิ่มๆคล้ายๆหอมปทุมอะครับ โอ้ตรงนี้มุดน้ำเลยฮะ ฝนเข้าครับเอาไว้ไม่ได้ครับ เนี่ยหน้านี้ทั้งหน้าเลย นี่ครับ
ต้องเอาเกียร์มั้ง
ลูกฟางอ่ะโอ้โห หมูทั้งเลยอ่ะหน้าให้วัวให้ควายนะ นะครับ ทับรอยเลยอ่ะ เจอปลาช่อนครับตัวเครื่อง วางปังเลยโอ้ ไหนแล้ววะ เปียกอีกแก้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีนมุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวจังวะ เฮ้ยแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง เฮ้ย ไปอยู่ในรังกุญแจแล้วเถอะ เออ เฮ้ยต้องมีอีก ปลาช่อนขึ้นมาจากบ่อครับเนี่ยมีบ่อปลาอยู่นู้นน่ะ โอ้เสีย ไม่ใช่น้อยเลยตรงนี้ แช่น้ำดวงมุดน้ำเลยครับเนี่ย ได้แค่ผิวๆเองอะ ควักไปก็ จบเปื้อนเปียกตันเบาๆครับ อืมเลียบางไปเลยครับ
เกี่ยวง่ายดี
เกี่ยวง่ายดีนาตัวเองอะจัดเอาไว้ นี่ข้าวจะโผล่แล้วครับ เดี๋ยวเรามองหาอีกว่าจะมีปลาช่อนอีกหรือไม่ นี่ครับเดี๋ยวเกี่ยววนซ้ายเอาครับเมื่อกี้ไปเนี่ยรอยย้อนอย่างเงี้ยตักไม่เอี่ยมเขาแจบแบนนอนแบบนอนแปะน้ำเลยครับ วางปากต่ำคือเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวล่อน้ำอีก ก็นี่ครับต้องเกี่ยวตามรวง เนี่ยเขาล้มไปทางนี้อันนี้ก็จะล้างหักคอรวงขึ้นมาครับจะดีกว่าเกี่ยวง่ายกว่าแล้วก็จะ เอี่ยมกว่าด้วย อยู่ในราวๆประมาณ สี่เกียร์กว่า
สี่เกียร์พอ
เอาสี่เกียร์พอไหม โอ้วางลึกๆเลยเนี่ย รวงตรงนี้ไม่ค่อยเข้าเออ เปียกอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเทข้าวก่อนนะครับผม ข้าวไม่ค่อยแก่งอะฮะ กรอบแกบอะ บอกแล้วข้าวนี่มันเนี่ยมันอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ย ดูดิครับ กำหลวมเห็นไหม น้ำหนักไม่เท่าไหร่ ตีไปเลยเกียน เกียนเจ็ดสิบถ้าข้าวทั่วไปก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเกียนแปดสิบเก้าสิบแต่นี้ตีไปเจ็ดสิบพอน้ำหนักไม่ดี ใบเยอะจัด หวานปุ๋ยไปกี่ลูกนะโอรู้ป่ะ หวานปุ๋ยไปเท่าไหร่น่ะ ฮะ ไม่รู้อีกแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีแรง น้ำเต็มนาเลย <laughs> โอ้โห ครับเหลืองานนี้อีก อยู่ในนั่นแหละอยู่ในเกณฑ์นั่นแหละครับสี่เกณฑ์ปลายๆเนี่ย ไปลุ้นน้ำหนักเอาเลยฮะ ราคาอาจจะ เจ็ดพันห้าอะ กำรวมถ้ากำรวมไม่ได้เนี่ย คือ ก็ไม่ได้ราคาครับ ต่อให้ข้าวแบบจะสวยหรือยังไงถ้าสวยแล้วสมมุติเขาเอาไปตวงชั่งอ่ะผมเคยเห็นนะผมถามเขามาว่า หนึ่งหนึ่งถ้วยที่เขาตักไปน่ะคือน้ำหนักดีๆเขาบอกได้อย่างน้อยต้องร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบกรัมหรืออะไรนี่แหละ อย่างดีนะ ร้อยสามสิบกรัมขึ้นไปอะไรนี่แหละครับที่ผมเคยถามเสี่ยพันธุ์ที่วัดหาดนะ ถ้าต่ำกว่านั้นนะถ้าต่ำกว่าร้อยยี่ลงมาคือน้ำหนักไม่ดี ก็ราคาก็จะถูกลงไปอีก เราจะติดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับ บาง ปูนตะเงินเลย ยืนตรงนี้ครับรอดูรอดูครับเผื่อมีปลาช่อนอีกครับผม เอาไว้ให้มี่ เรามีแมวอยู่บ้านจานเอก ตรงไหนต้องตั้งก็พอไหลดีหน่อยครับ เดี๋ยวถอดกระโจมจ่าบอมไป ไปเป็นแบบ เดี๋ยวใส่คืนให้เขาครับ ครับเกณฑ์โอเกี่ยวนะครับได้ไหมโอ้นึงนี่ รวมสี่เกียร์แล้ว โอ้อย่างนี้ก็ได้ห้าเกียร์เนี่ยโอ้ เกินเป้าเกินเป้าโอ้บอกเอาสี่เกียร์พองั้น เฮ้ยนั่นนั่นไม่ได้ล็อกขอค้างอะน่ะ ล็อกขอข้างเดียวอะน่ะ โอ้ มองไม่เห็นเลย โอเค เดี๋ยวไปล็อกฝาท้ายก่อน ครับ ขอนี้ที่ลืมล็อกล็อกข้างนั้นข้างเดียวถ้าในกรณีถ้าใส่ข้าวเยอะอีขอล็อกแล้วไม่อ้านะครับเดี๋ยวจะมาอ้าตรงนี้เดี๋ยวฝาอนาคตฝาก็จะบิดออกอย่างนี้ได้ เพราะว่าน้ำหนักข้าวดันเนี่ยดูนารุ่นใหญ่นาพ่อผม ทำพิโลกไว้นาปีดำซะด้วยนะ เนี่ย นาปีนาดำนะครับพิโลกแปดศูนย์ ดำพร้อมกับ เบอร์ยี่สิบผมแหละ ผมออกไปแล้วแต่ผมเป็นพ่อผมผมไม่ทำอ่ะผมทำกอขอดีกว่า <laughs> แต่เขาบอกมันลงทุนน้อยดีเขาว่างั้น เราผลผลิตก็ดีอยู่ แต่โหกว่าจะเกี่ยวนู่นนะ ต้นต้นธันวานู่นนะ หลังมะลิไปอีกครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับเหลืองานนั้นก็ประมาณสัก ไร่หนึ่งได้อะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูราคานะครับ ที่นั่นจะไปขาย เดี๋ยวเราจะกลับไปทำรถกันต่อ ก็นี่ครับที่แรกว่าจะไม่ตัดเลย เอาสวยงาม ตัดมาตัดลงมือ เดี๋ยวตัดก่อน
อ๋อหัวเสีย
มันก็ดูดติดเหมือนหัวเชื่อมเหมือนกัน ยิ่งเล็กยิ่งลำบาก เนื้ออ้นใหญ่ๆตัดง่าย อืมตัดไปเรื่อยๆ เฮ้ยไม่เหมือนพัดมาโรงงานหรอก พอได้พอได้ พอ นี่ครับเสร็จไปหนึ่งใบแล้วใบอะไรเนี่ย กระถิน <laughs> เหลืออีกใบควายอีกอืมตรงกลางจะเขียนอะไรดีอะ มันจะปล่อยไว้ลงๆงั้น เดี๋ยวดูก่อน หรือปล่อยไว้กลมๆก็ไม่รู้เนาะ ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมตัดฟันเฟืองเสร็จแล้ว นี่ฮะ ผมเศษเหล็กไม่พอเนอะเนี่ยผมก็เอามาพยายามแบบเก็บเศษเศษเศษมา เอามาทำใช้ครับเราใช้ได้ใช้ไปก่อนคือแบบอาจจะแบบไม่ได้สวยอะไร เหมือนของใหม่แต่ก็คือใช้งานได้เนาะ แต่เหล็กเหมือนกัน ตรงกลางคงจะไม่เจาะเอาไว้อย่างนี้แหละแข็งดีแข็งแข็ง เจาะเดี๋ยวเป็นรอยอย่างเงี้ยเยอะเดี๋ยวจะแตกจะขาดเข้าอย่างเงี้ยแต่ผมดูสังเกตอันนู้นอ่ะอันนู้นเขาไม่แตกตรงนั้นอ่ะ เลยเอาตัดได้สวยๆเขามั่ง ก็ไปครับเดี๋ยวเราจะตัด ใบกระถินกัน ไปแบบเร็วๆเลยเริ่มคล่องแล้ว ตัดจน จะบรรลุกับพัดมาแล้ว โอ้ยร้อน ถ้าไม่มีถุงมือนี่เละเลยนะ ไหม้หมดเนี่ย ใบเริ่มเล็ก
พันสามแปดสิบ
กี่เกียร์นะ
สี่เกียนสี่สิบสี่สิบ
น้ำหนักไม่ดี
อืมสี่สิบกับถังอะไรเนี่ย
อ่า โอ้โหสี่เกียร์สี่สิบกว่าถัง
อะไร
ได้เท่าราคาอะไร
เจ็ดพันสามแปดสิบ
เจ็ดพันสี่ เอาเรื่อง อ่ะดีเสร็จรู้ราคาแล้วเด้อ
จ้าบอก สี่เก้าแล้วนะ
อุตส่าห์บอกสี่เก้าแล้วไง
มัน
ส่งงานเครื่องตัดอัตโนมือครับ อ้าวลืมใบอีกใบหนึ่ง จอยล่างลืม เรียบร้อย